สวิตช์ไฟอยู่ไหน
ไอ้ที่คนตาบอดทั้งเซิร์ฟ
<laughs>
ไหนมึงจะต่อสวิตช์ไฟ
ตาบอดจริง
สวิตช์ไฟมึงอยู่ไหน
มืดโว้ย มืดหยุดแล้วมันอยู่อยู่ฝั่งเนี้ยแต่กูจะอยู่ไหนไม่รู้อ่ะไม่เจอตู้ก็ไม่มีหลังตู้ก็มี
เออมันหายไปไหนวะชีวิตไฟกูหายอะ
อยู่หลังตู้พี่
หลังตู้เมื่อกี้คนยกแล้วไม่ใช่หรอไม่หายไม่ใช่
ลองเลื่อนหน่อยดิลองเลื่อนหน่อย
แต่นี้เรื่องนี้ยกตัวออกดิ คนหนึ่ง
ยกไม่เป็น
อ่ะ
หายไปไหนวะไอ้สัส
ไม่ไม่
ผมไฟกูหายได้ไงเนี่ย
ย้ายสวิตช์ไฟได้ไงอ่ะ
ไม่มีเฮียไม่มี
รีบไปหาย ไม
สวิตช์ไฟกูหายได้ไงวะ
่ โอ้ยกดแม่ง
เฮ้ยกูทำอะไรอ่ะ
ทำไรอะต้องทำอะไร
อ๋อ
โอ้ยมืดจังวะ
ไฟอยู่ไหน
เงยเรื่องอะไรวะฟี
แต่กูจำได้มันอยู่อยู่แถวเนี้ยมันอยู่แถวๆตรงนี้เลยอ่ะจำได้มันอยู่ใกล้ๆว่ะ
ไอ้ใครแม่งย้ายสวิตช์ไฟไว้สัตว์
เออมันอยู่ฝั่งเนี้ย
เออมันอยู่แถวนี้เฮียใครย้ายไปไหน
เฮ้ยเออสวิตช์ไฟถูกย้ายปะวะ มึงเก็บเก็บในโกดังปะเนี่ยไม่รู้ไม่รู้หรอว่าย้ายปะเนี่ย
มันย้ายได้เหรอวะ search ดิ search ดิ
มัน
เสิร์ชดิ
เอ่อ store ใช่ปะเอ้ยมันนึงมันนึงอะไรวะไม่ใช่ store
มันเรียก
ต่อออก
storage
ไปเลย
ไปมาดิ
เช็คแล้วไม่มีของอ่ะ ไม่มีในโกดัง
ไม่มีน้องไม่มีจริงๆไอ้เหี้ยมันหายจริง
แล้วสวิตช์ไฟหายได้ไงวะไอ้เหี้ย
หายไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย
ลองลงยานดูเผื่อกำลังกลับมากูว่า
ประตูนี่มา เออลงยานยานยานเพื่อบักเพื่อบัก
เอาเอาไฟสองดวงไว้หน้ายานกับทายานแล้วกันเนี่ยห้ามขายเลย
เออห้ามไฟได้เก็บไว้อย่างเดียวห้ามขาย
ไอ้เหี้ยสวิตช์ไฟกูหาย
ๆจริงไอ้สัตว์
หุ้ย
อนาถชิบหาย
อะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ
เสียงลงยานไงเสียง
เสียงลงยานน่ากลัวชิบหาย
ยานเสียงยาน
เสียงอะไรอะ
เสียงลงยาน
กูนึกว่าจรวดบินผ่าน วอกกี้รถ
วอกกี้ทอก
สิบสามบาท
แต่ไม่ใช่โปรอ่ะ
พี่
เฮ้ย
ไหนไหนไหนอยู่ไหนมานึง
นี่ไง มองไม่เห็นอะไรเลยสัตว์
กูสั่งโปร flashlight ให้แล้วอ่ะสองอันเอ้ยสามอัน
เอ้า ไฟอยากให้ปิดตอนแรกก็ไฟให้ปิดตอนแรกไว้บอกบอกคุณหน่อย
ไหนแล้ว
เออกูก็ไม่รู้อ่ะ
ไปเอาไปเอา
ไอ้เหี้ย
ใครปิด
ไปเอา
ไม่มีสวิตช์
ตอนแรกอะ
ไปเอาโปร flashlight
ไฟ
ตอนแรกใครปิดไอ้ต่อปิดไม่ใช่ตอนแรก
ไปเอาโปร flashlight ไปเอาไปเอาไฟฉายไปเอาไฟฉาย
ไม่ใช่กูนั่งหมอบอยู่
เอ้าแล้วทำไมเสียงทำไมนั่นน่ะ ไฟหาย
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเข้า
เอา พี่ต่ออยู่ตอนนี้
กูเข้าประตูหลังแล้วแต่
เออกูทเวิร์กอยู่
ปิดปิดไมค์เพื่อนปิดไมค์ด้วยปิด
เออกูเห็นไอ้
กูถกมือ
ไมค์ด้วย
ต่อบั๊กอ่ะ
อยู่อ่ะ
ปิดไมค์ด้วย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 
กูได้เสียงไอ้ต่ออยู่ในยานแต่ว่า บั๊กอ่ะ ต่ออยู่ในยานของกูตัวเนี้ย
ไอ้แบงค์บอกว่าต่ออยู่ในยานกับมึง
เสียงไอ้ต่อ
อยู่ตรงนี้เออเสียงปลั๊กดีถ้ากันเพราะว่าเสียงกูจะไม่ออก
อุ้ย
น่ากลัวชิบหายเสียงแม่ง เออขอบคุณนะ
ไปไปเลยไป
เนี่ยโปรอ่ะ
ยังได้ยินเสียงกูไหม ยังไม่ได้ยินหรอกไอ้เหี้ยเพราะว่ามันอยู่นอกยานนะ
ไอ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีเดี๋ยวค่อยรีใหม่เดี๋ยวค่อยรีใหม่
เสียต่อแม่งอยู่ <laughs> อยู่ในยานนี่เฮีย
แต่ไฟบั๊กแล้วไอ้เหี้ยแม่งว่าเจอของดีละ
ไอ้เหี้ยมาถึงก็เจอผีหลอกไอ้สัส
พ่อไอต่อไง เออ ตัวไอต่อบังไงโดนดูดเข้าไปในมิติควอนตัม
เปิดเคป๊อปแป๊บ
เปิดคลิปออฟไลน์น้อง เมื่อซาวที่ดีขนาดนี้
น่ากลัวไหม
เห็นเนี่ยเฮียไกล
อย่างลมอ่ะ มีจิ้งหรีดด้วยนะเว้ย
อืม
โอ้ย
โอ้ยดังชิบหาย
เสียงอะไรเสร็จ
เฮ้ย
เพราะไอ้ทางจริงเปล่าไม่น่าจริงอ่ะ
ทางปลอมทางปลอมแบงค์ปลอมปลอมปลอม
เนี่ยเสียงโคตรดังเลย
ตันไกล
หมดแล้วเออไม่มีของอะไรเลยฝั่งนี้ตัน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 
ฝั่งนี้ตันฝั่งนี้ตัน ตันน้อง
มันมีรถ ลดเสียงโดยรวมที่ไม่ใช่แบบว่าลดเสียงพวกพี่ไหม
ถึงเลย
ก็มี master
เสียงมัน
เพราะ
ไง
โคตรดัง
เสียง
master volume อ่ะน้องฝั่งนั้นตันมาฝั่งนี้
มันมัน มันไม่ได้ลดเสียงพวกพี่เหรอ
ไม่ลดไม่ลดลดเออเสียงพวกพี่สามารถเพิ่มได้น้องเพิ่มไมค์อ่ะ เดี๋ยวพี่คุ้มกันให้น้องไม่ต้องห่วงไม่มีใครทำร้ายมึงได้ ข้างบนไม่มีอะไรข้างบนไม่มีอะไร
เจ๊ป้อมปืนเสียงโคตรเทเลยสัส
หมดแล้วต่อทางตันหมดแล้วเหลือทางไอ้แบงค์อ่ะ
เดี๋ยวนี่มานี่มีทางไปต่อขวา
ข้างบนอ่ะ
เหลือข้างบนข้างบนข้างบนเชื่อมกับข้างล่างข้างบนเชื่อมกับข้างล่าง ข้างบนเชื่อมกับข้างล่างคือมามาไปทางไอ้แบงค์เหลือทางไอ้แบงค์ทางเดียวแล้ว
อ๋อ
มีปืนนะเมื่อกี้เจอ เจอ ป้อมปืนอยู่
ใช่เหรอวะ
เออป้อมปืนตั้งไว้
คุณนึกว่ามีไอตัวถือปืน
ใช่ไหมใช่ ป้อมปืนเสียงโคตรเทเลยแบบ แหว ทางขวาขวาไกลอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเลย ป้อมปืนฝั่งนู้น
เราจะไปไหน ไปหาไปหาไฟไป หาไฟแล้วก็ออกเลยแค่นั้นเลยเชื่อกูน่าจะ work สุดแล้ว เฮ้ยนี่ของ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 
แล้วก็ไม่เสียงตัวอะไรด้วยนะเว้ยระวังด้วย
เสียงอะไรต่อเสียงอะไรนี่ของน้องของ
เดี๋ยวป้อมปืนเดี๋ยวป้อมปืน ไปต่อปะไกลมีทางแล้วน่ะ ทางตรงอ่ะ
ยังไงกูบอกแล้วตัวนี้
ทุบมันดิ
เฮ้ยพี่
มันดิ ไอ้นี่ไอ้ดับของจริงด้วยมือถือ
เฮีย
กลายเป็นงานพัฒนาเลยเว้ย
ให้มันวิ่งตามกูไอ้สารหน้ากูชิบหาย
เอาน้องเอาของมาเก็บก่อนน้อง แล้วไอโอไปไหนวะ
จะเข้าทางออกก็แบบ
เออไม่รู้เหมือนกัน โอ้ไปทางนั้นมั้ง
ไม่ใช่
ทางหลัง โอ้ไปทางหลังมั้ง
เก็บของก่อน
อุ้ย อุ้ย
บ่ายสองแล้ว
ทำไมมีเพลง <laughs>
สิ่งร่างกายไม่มีเลย
มันมี sound effect
ไม่มีซาวกายมึงหลอนแล้ว
พี่เปิด Perfect Night นะพี่จะแบบ
อ๋อว่าไงเพื่อน
ไม่กลัว
เพิ่งตื่นเหรอวะ
แต่เฮียแล้วกูไปเข้าประตูหลังมันตันไปต่อไม่ได้
โอ้เข้าไปอีกมีของอีก
มันมีประตูอีกประตูนึงอ่ะ
ไปประตูหลังไม่ได้
ด่านนี้มันมีประตูหลังสามทาง
ประตูหลังมันไปต่อไม่ได้ ทางที่กูไปมันตัน เฮีย แต่มันสี่โมงแล้วนะเว้ย
เออเป็นสแกนยานนี่แกว่าเหลือของเท่าไหร่
มีไงเงียบเลย
สแกนยานนี่
เออดูนี่ของเหลืออีกกี่ชิ้น
อ๋อเดี๋ยวรอเอาขึ้นมาครบก่อนครบหมดยัง
เนี่ยมีต่อมันอยู่ตรงเนี้ยเสียงมันอะ
หมดแล้ว
ครบแล้ว
ใช่
เหลือของแปดชิ้นแปดร้อยกว่าบาท
ไอเนี่ยเสียงเราอยู่เนี่ย
กูอยู่ข้างหลังมึงนะแบงค์
แปดชิ้นแปดร้อยเฮียอยู่ไหนบ้าง
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเสียงไปซ้ายกองต่อจะสายเสียงอยู่ตรงเนี้ยมันบักเลย
ของแปดชิ้นแปดร้อยกว่าบาท
ลงแล้วว่ะ
เข้าใหม่ที่ต่อ กูก็ได้กูเข้าใหม่
เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยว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 
กูเป็นที่กูไหมหรือว่ามึง
เป็นที่กูมั้งคนอื่นไม่เป็น
แต่คนอื่นได้ยินเสียงกูเลยว่ะ
ไอ้เฮียแล้วเมื่อไรยานเราจะมีไฟนี่
ก็เดี๋ยวกูออกเข้าใหม่น่าจะได้
ออกคู่เลยไป
หรือต่อวะต้องออกเข้าใหม่
ออกคู่เลย
งอกกันทั้งคู่เลยก็ได้แล้วเข้าใหม่มา
ออกเลยไหม
เดี๋ยวรอรอ
เออ
save ก่อนดีที่อยากใจเย็นดิเพื่อน โอ้ยเฮียกูไม่ชอบเสียงเลย
แต่ไฟของเอาจริงจังเนี่ยไฟเฮียกูจริงจังสัสๆเลย
ใจเฮีย
เนี่ย
นี่ไง สรุปมันอยู่ตรงไหนเฮียสวิตช์ไฟ
เนี่ยเอ้า เอาไงอะ
ใครเปิดอ่ะ
เปิดอะไรอะ
เออ
เอ้า
ไฟอะกินได้
เอ้าอะไรวะ
เปิดอยู่อะ
เอ้า เออเดินมาไง
มีคนแอบมองเราอยู่
เอ้าไอ้เฮีย
ไฟฉายกูหายเอาเจอละ
งงว่ะ
มีของทั้งหมดสิบเจ็ดชิ้นพันห้าของสิบเจ็ดชิ้นพันห้าสิบเจ็ดชิ้นพันห้าสิบเจ็ดชิ้น
ไฟฉายหนูอยู่ไหนนี่
สิบเจ็ดชิ้น
พันห้า
มีเพลงว่ะ
<laughs> กูบอกอยู่มันมีเพลงด้วย <laughs> ปกติแม่งเงียบ
เฮ้ยได้ยินเสียงเพลงละ
นักผจญภัยนี่ว่ะ
มีเพลงแล้วป่ะ
เฮียรอบนี้หินเกิดไม่ดีเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอบนี้หินเกิดโคตรดีเลยขึ้นไปได้เลยเนี่ย
ไม่ดีไอ้เฮีย
ไม่ดีนี่หว่าน้องแม่งรู้ได้ไงวะ
ไอ้ดีจริงๆต้องเป็นแบบรอบที่แล้วที่กูไปกับพี่แบงค์อะ
เออแล้วนั้นดีจริง
ทำไมวะ
ส่วนก็ข้างหลังนั่นเลย
พูดเป็นเล่น
พูดจริงไม่ได้โม้
ขี้มู เจอมอนบอกด้วยจะตีมอนเอาของ
ตามตังจากมอนแทนแล้วเออ
ถึงเวลาล้าง
แล้ว
ตอนนี้มีของใหญ่
บาง monster
เพลงหมดอุ้ยแม่ตกใจทุกรอบเลย
กูไม่ชอบเสียงเข้าออกเลยสัตว์
ดังมาก
น่ากลัวชิบหาย
ประตูมันเปิดอย่างนี้แหละ เอ้ย
ไม้นั้นไม้เหี้ยนั้นโคตรหนักเลยแบงค์
เออสี่สองหนักกว่าสี่สองวันนี้หนักมาก
โชเวลหนักแค่แปดเอง
แล้วแรงแบบแรงกว่าด้วยเชเวล
โอ้ยเหี้ยกูเห็นแล้วน้อง
น้อง
เสียงไม่ดัง
เรากินหัวปะวะเราต้องกินหัวหรือเปล่า
ป้อมเปิด
ช่วยไหน
ไอ้ยี่กูตกใจฮะ
ช่วยดิช่วยน้องดิ
น้อง
เฮ้ยเหี้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยทางนี้ทางตันป้อมปืนเนี่ย
ถอยกลับถอยกลับถอยกลับไงวะไอ้แบงค์ไอ้สัตว์
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่เรียนรู้
เดี๋ยว ทำไมตายอ่ะป้อมปืนไง
ไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดกันเลย
น้องเก็บศพมาเก็บศพมาเก็บศพมา
ของเราเยอะแล้วด้วยข้างหน้าต้องรีบถอยหลายรอบอ่ะเดี๋ยวมันมีแต่คอนเทนต์ใหญ่ น้องหัว ไปแล้วไปหยิบหยิบหยิบ
วิ่งมาเลยน้องไปไปเร็วเร็วรีบๆไป ไอ้แบงค์แม่งก็มัวแต่แบบสนใจไอโอ
ไม่เห็นป้อมปืนเหรอ มาขนไง
โอ้โหไอ้เหี้ย เอาของก่อนของแพงกว่าศพ
<laughs> สองร้อยประมาณนั้นอะ รอบที่แล้วมันได้แค่ประมาณพันกว่าอันนี้มันพันสาม
ก็สัก รอบที่แล้วไม่ถึงพันร้อยเลยซ้ำพี่ว่า
ถึงถึงพันสามสิบ
ใช่เหรอ
<laughs> เงี้ยเถียงกันทำไมวะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ผมว่าสามร้อยขึ้น
ว่าสองร้อย
สองร้อย
เห็นปะ
เหี้ยอยู่ตรงกลาง
ไอ้พวกซุปเปอร์
สุดยอดเลยพวกนาย
มีอะไรจะพูดไหมครับ
ชาย
ไอ้มันเล่นป้อมไว้สัตว์อุ้ม
ฮะ
คือที่แรกอ่ะกูคิดว่าไอ้ป้อมมันอยู
ศพ อุ้มศพปุ๊บกูโดนยิง่ปั๊บเลยสัตว์
ทาง กูมองหน้าโอไปป้อมอยู่ขวาเฉยเลย
เออไอ้แบงค์ถอยหลังหันมาด้วยเมื่อกี้
เออแต่
ถอยหลังกลับ
ทีแรกกูไม่รู้ป้อมอยู่ไหนไง
ตรงมุมมึงอ่ะตรงมุมมึงอะแบงค์ คิดไปเอง
สิบสี่ชิ้นพันสองสิบสี่ชิ้นพันสอง
พันสี่พันหกพันแปด
พันเก้าพันร้อยพันรับระดับระดับร้อย
ลาบลอย
กูเห็นเครื่องในที่ต่อ
Welcome to the hell bitch
อะไรนะ
ไอต่อมีเครื่องในด้วยเหรอวะ ไอตองมีเครื่องในอะไรเครื่องในหมู
มีอะไรนะ
Holy fuck
ที่เสียงประตูน่ากลัวชิบหาย
ทางตันปะไม่ตัน
มีทางเหรอไม่ได้ข้ามแล้วก่อน
ไม่
แบงค์ได้กูไปกับมึง
ได้กุญแจมา
โดด โดดข้ามได้ไกล
เราห้องล็อกนี้
โอ้ยเหี้ย
โอ้โอ้ยไกลอีกแล้ว
ล็อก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 
กับฉันคนเดิม
แล้วก็ต้อง ก็ต้องไปแหละ เฮ้ยห้องไฟปะ
ห้องไฟปะห้องไฟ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 
นิ้วปีนิ้วปี
ของแท้ปะวะ เอาแล้วไป
ห้องไฟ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 
ตีใครอ่ะ
ห้องไฟอยู่ใกล้ก็ถือว่าสบายอยู่
กูทำอะไร
มึงเอาทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังก็ได้เอาไว้ให้คนรุ่นหลัง
นิ้วปี
แล้วมึงอะ
ก็กูถืออยู่เนี่ย
เห็นมีอะไรเลย
กูถือโชเวลอยู่
ไม่ได้ถืออะไรเลย
ไม่เห็นไม่เห็นมึงถืออะไรไกล
เฮ้ยผมตีได้ไงวะไม่ได้ถือที่อะไร
เฮ้ย มึงทุบได้เหรอ
กาย
<laughs>
บัก
พี่ไม่ได้ถือเฮียอะไรเลยเว้ย
มันได้เยอะเกินมันน่าจะบักมั้ง
เออกูไหนวะ
เดินบนวงกลมทำไมวะกู
มีใครเจอทางไปต่อไหม ทำไมอยู่ๆทุกคนก็เงียบไปวะ
เราอยู่ห่างไกลคนไกล เอาปืนครับเอาปืนเอาปืนอย่าระวัง อย่าตัน
ตันไป
เอา ไปกลับทางนี้ทางนี้ทางนี้กลับไปกลับกลับ
ไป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 
ทันแล้วอ่ะ
ตัวข้ามไม่น่าได้
มันอยู่กันฝั่งนี้ตะกี้กูได้ยินเสียง
ได้ยินเหมือนกัน
ฮัลโหล อ้าวไอ้ที่ทางออก
อ้าวทางเข้านี่ดีกว่า
อ้าว
ไปดูไป
อุ้ยเหยียดแมม
อันไม่มี
หัวดอ
ทางนู้นไปได้ปะ
เมื่อกี้เราเจอทางห้องไฟแล้วแบงค์น่าจะทางนู้น
เอ่อต้องหาของแถวนั้นแหละก็ว่า มันจะมืดอ่ะ เราน่าจะมาพาลอยหน้าดู
เฮ้ยไหนยิปปี้ ไหน
นี่นี่ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยนั่นนะ พี่กายมันถืออะไรตีวะกูไม่เห็นเหี้ยเลย
มันถือพั่วได้ได้มือถือมา
ไม่ป้อมปืน ที่ไหนอะ ทันปะ
เออเป็นห้องมีของอ่ะหรือเปล่า มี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 
เยอะเปล่า
มีของเยอะกระเป๋ากูเต็ม โอ้เยอะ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 
อ๋อห้องนี้โอเค
ข้างล่างอ่ะฝั่งซ้ายนี่ก็มีอีกชิ้นหนึ่ง
โอ้ยของเต็มเหมือนกันไอ้เหี้ยต้องเลือกของต้องคัดของอ่ะ
มีมี
คัดของก่อนคัดของก่อนดูราคาของก่อน
นี่ฝั่งฝั่งนี้ก็มีของฝั่งนี้ก็มีของชิ้นหนึ่ง
โอเค
ไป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 เอาเอาเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน
ได้ เอาไป เก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวหยิบไฟทีเดียวจบเลย
แล้วก็แล้วก็แล้วก็หยิบไฟไปเลยถ้างั้นหยิบไฟไปเลย
มือไม่พอเออทิปได้ที่ไฟฉาย
ทำไมมึงเหมือนจะโดดไม่ผ่านหรือว่าแบงค์เมื่อกี้
ว้า
มันมันดิ นี่เขาไม่ผ่านไกล
ไปเถอะแบงค์ไป
แล้วไฟฉายจะหมดแล้วไกล ไกลทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
แล้ววะ
น้องแม่ง
เอออันนี้นี่ โดดใช่ปะ โดดแล้วโดดมาไกลไม่ใช่เหรอ
ก็น้องมันตายตรงนี้ไอ้แบงค์
ก็เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่น้องไตฝั่งไม่ใช่เหรอ
เอาใช่เหรอ
เออโดดสองฝั่ง
เสียงใครเปิดประตูวะ
กูปิดประตู
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ แล้วห้องไฟอยู่ไหนวะ
ฝั่งนู้น
ไปดิไปดิมีของพอไหม
ก็เมื่อกี้มีเสียงวิ่งมาเมื่อกี้
เสียงใครอะ
เมื่อกี้มีเสียงวิ่งเมื่อกี้ เสียงไม่รู้ตัวแมลงมั้ง กูมีไฟฉายหมดแล้วอะไฟฉายกูพังแล้วตอนนี้
<laughs>
ไปทางหลังไปทางหลังก็ได้
กระเป๋ากูเต็มนะ
เต็มเหมือนกันกูเต็มเหมือนกัน
เอาไปเก็บก่อนแล้วค่อยวิ่งไป
เออ
มีหมาแล้วเว้ยมีหมาแล้วเว้ย มีหมาไอ้สัส
ไอ้ควยเอ้ยไอ้หนอนเหี้ย
เอ้า
ไอ้เชี่ยหนีไม่ได้
นี่
มึงโดนอะไรวะแบงค์
เรื่องอะไรอะ
ทั้งหมาทั้งหนอนไอ้ต่อออกจานเลยต่อ
หมาหมา หมากัด
ไอ้เหี้ยทั้งหมาทั้งหนอนไอ้สัตว์ไปเลย
ไอ้เชี่ยหมาแม่งแบบ
ไอ้ เห
มึงี้เดินผ่านหมาไปไกลแล้วหมามันมาหากูเว้ยแบบโอ้
ย กูโดนหนอนแดกเลย
ไอ้ต่อแม่ง ต่อแม่งได้ยินเสียงดังตุ้งตังตุ้งตังมันนั่งแอบอยู่จานอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วไอ้งั้นเราจะสูญเสียทุกอย่าง
เฮ้
ไอ้เหี้ยหมาแม่งกวน
ย
กายแม่งมันเป็นลางชิบหาย
ตีนใช่ไหม